สายลับชาวอังกฤษยื่นสอบขอสัญชาติอเมริกัน ผู้ตรวจสอบมีสามคำถาม เพื่อทดสอบว่าเขาไม่ใช่สายลับ ข้อแรก อเมริกาประกาศเอกราชเมื่อไร เขาตอบ สิบสี่ กรกฎาคม หนึ่งเจ็ดเจ็ดหก ข้อสอง โลกเหล่านั้นมีกี่ทวีป ง่ายๆ เจ็ด ทวีป ข้อสาม ใครเป็นคนค้นพบอเมริกา ทุกคนชอบคิดว่าคริสโตเฟอร์โคลัมบัส แต่จริงๆแล้วลีฟ อีริกสันเป็นคนแรกที่เจอ แต่เขาไม่ได้เคลม ผู้ตรวจสอบชูมือส่งสัญญาณให้ผู้คุมสองคน เข้ามาจับเขาใส่กุญแจมือทันที เดี๋ยว พวกคุณรู้ได้ไงว่าผมเป็นสายลับ ผู้ตรวจสอบยิ้มมุมปากก่อนเฉลยว่าผมจับคุณได้ตั้งแต่คำถามแรกละ ยังไงผมตอบถูกหมดนี่ ใช่ คุณตอบถูก แต่ถ้าคุณเป็นคนอเมริกันทั่วไปจริงๆ คุณจะตอบแค่ว่าผมไม่รู้ กับรวมห้าบุคคลกรรมตามสนอง part ที่ สี่สิบสาม อันดับที่ห้า เบื่อไหมกับคนที่ชอบอวดเบ่งว่ารู้จักกับคนนั้นรู้จักกับคนนี้ ทำตัวกลางและหวังว่าเขาจะช่วยเราได้ เหมือนมีปมด้อยว่ากระจอกแต่ดันไปรู้จักคนที่เจ๋งกว่า เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ เพจพระจันทร์ลายกระต่ายได้โพสต์คลิป เป็นการทำงานของเจ้าหน้าที่สายตรวจ หนึ่งเก้าหนึ่ง สภ.อุบลราชธานี ถูกเรียกไประงับเหตุมีชายสองคนเมาอาละวาดอยู่ในร้านอาหารกินเสร็จแล้วไม่ยอมจ่ายเงิน โวยวายด่าทอหยาบคาย ทางสายตรวจก็บอกแค่ว่าทางร้านอยากให้คุณลูกค้าจ่ายอาหารและออกจากร้านแค่นั้นเป็นอันจบ แต่พวกเขาไม่ยอม ชี้หน้าบอกให้เจ้าหน้าที่หุบปาก พี่ตำรวจก็ใจเย็นมากๆ บอกคุณไม่มีสิทธิ์มาสั่งผม นอกจากผู้บังคับบัญชา ลูกค้าขี้เมาก็ผลักอกพูดจาดูหมิ่นเจ้าหน้าที่ อวดเบ่งใหญ่โตว่ารู้จักผู้ใหญ่โน่นนี่ ขู่ว่าสั่งย้ายได้เลยเดี๋ยวนี้ทั้งสองคน สั่งให้สายตรวจเปิดหมวกและไปกระชากหน้ากากเขา บอกแล้วจะทำไมตู ตำรวจเลยล็อกคอจับทุ่มลงกับพื้น เพื่อนอีกคนเข้ามาบีบคอเจ้าหน้าที่ที่จับทุ่ม สายตรวจอีกคนก็รีบเข้ามาล็อกคอและดึงออก คนที่เห็นเหตุการณ์ทั้งร้านถึงกับตบมือกันสนั่น โห่ร้องด้วยความดีใจและประทับใจ บอกถูกต้องแล้วไปต่อกันที่สอนอเลย ขี้เมาเสื้อแดงก็ยังจะมาตะโกนอีกว่า รู้ไหมตูเป็นใคร เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอถูกหิ้วปีกออกไปนอกร้าน แต่พวกเขาก็ยังขัดขืน อย่าคิดว่าตำรวจสองนายจับทุ่มเป็นแค่คนเดียว คนขวาเอาบ้าง จับขี้เมาเสื้อขาว ทุ่มหน้าคว่ำและขึ้นคร่อมใส่กุญแจมืออย่างเท่ เด็กเสิร์ฟกับเจ้าของร้านต้องวิ่งมาช่วยตำรวจกันอีกแรง กลายเป็นภาพสุดภาคภูมิใจของวงการสีกากี ตำรวจนั้นไม่ได้ทำเกินกว่าเหตุ เขาเจรจาพูดคุยตามยุทธวิธีถูกต้องทุกขั้นตอน แต่ชายทั้งสองมีท่าทีคุกคามต่อเจ้าหน้าที่อย่างมาก ผู้กำกับกำชับให้ดำเนินคดีสองคนนี้ให้ถึงที่สุด เสื้อแดงโดนสี่ข้อหา เมาสุราประพฤติตนวุ่นวาย ต่อสู้ขัดขวางและทำลายร่างกายเจ้าหน้าที่ ทำลายทรัพย์สินเสียหาย ส่วนเสื้อขาวโดนไปสามข้อหา ยังมีตำรวจน้ำดีหลงเหลืออยู่ เสียดายแค่ตอนทุ่มน่าจะสลบคาพื้นไปเลย อันดับที่สี่สมัยตอนที่ผมเรียนมัธยมปลายโรงเรียนผมติดกับสถานี บี ที เอส เพื่อนผมสามคนไปยืนซื้อตั๋วที่เครื่องอยู่ดีๆมีคนวัยประมาณสามสิบปีแต่งตัวดีดูภูมิฐานเดินเข้ามาแซงคิวเพื่อนผมเฉยเพื่อนผมก็พูดหอหีบสระเอียออกมาเลยปรากฏว่าพี่แกหันมาต่อยเพื่อนผมสามคนก็รุมเลยรปภ.และครูแถวนั้นต้องมาจับแยกผลสรุปก็คือพี่แกขู่จะแจ้งความข้อหาทำร้ายร่างกายแต่ครูโรงเรียนผมกลับพูดสั้นๆว่าเรารู้นะว่าคุณทำงานที่ไหนแล้วก็ไม่มีใครพบเห็นพี่แกใช้ บี ที เอส สถานีนั้นอีกต่อไปเขาไม่ได้ถูกเก็บแค่ตกงานเฉยๆผมไม่ได้อวดว่าโรงเรียนผมเจ๋งแต่เรื่องของเรื่องมันมาจากการแซงคิวซึ่งมันเป็นกฎระเบียบสังคมพื้นฐานของการอยู่ร่วมกันคิดแล้วก็เศร้าเพราะมีคนแบบนี้อาศัยร่วมโลกกับเราอยู่จริงๆย้อนกลับไปปี สองพันยี่สิบ ที่ประเทศจีนมีมนุษย์ป้าแซงคิวคนอื่นหน้าที่ขายตั๋วรถไฟพนักงานคนนี้ก็พูดออกมาเลยมีคุณคนเดียวเลยนะที่ทำผิดกฎระเบียบสังคมเนี่ยป้าแกก็สวนแล้วทำไมไม่เห็นมีใครพูดอะไรเลยแล้วคุณจะทำไมก็ผมเกลียดคนที่ชอบแซงคิวคนอื่นอย่างคุณไงก็ฉันรีบอ่ะไม่ต้องมาพูดกับผมจะไปไหนก็ไปถ้าคุณไม่เข้าแถวแล้วพูดดีๆก็ไม่ต้องคุยกับผมทำแบบนี้คนอื่นเขาเสียเวลาหันมาชี้ไปที่หน้าบอกรู้จักรักษาหน้าหัดเคารพตัวเองบ้างนะมนุษย์ป้าแพ้แล้วแหละแต่อยากจะเถียงให้ชนะแล้วไงถ้าฉันเป็นคนไร้ยางอายไม่เป็นไรผมก็แค่ไม่ขายตั๋วให้คุณไงมนุษย์ป้าก็ฉุนหนักด่าเสียหายทั้งที่แถวอื่นมีอีกเยอะแยะแต่จะเอาชนะพี่แกให้ได้พนักงานก็ใจเย็นมากสวนกลับนิ่งๆช่วยทำตัวให้มันน่าเคารพและสุภาพเหมือนมนุษย์เป็นไหมจนในที่สุดมนุษย์ป้าคนนี้ก็ต้องกลับไปต่อท้ายแถวคลิปนี้คือคนในแถวแอบถ่ายไว้ได้และไปอัพลงโซเชียลมีเดียจีนเว่ยปัวมีแต่คนบอกพนักงานคนนี้ไม่ควรมาขายตั๋วเขาควรเป็นผู้จัดการครับได้ใจจริงๆเพราะคนเราเกือบแทบทุกคนเวลาโดนแซงคิวก็ไม่อยากพูดออกมาหรือมีปัญหาอะไรเลยยอมยอมไปน้อยคนที่จะกล้ายืนหยัดเพื่อคนอื่นแบบนี้เข้าสู่ช่วงภาษาจีนหนึ่งศูนย์หนึ่งกับ Thai Can Doo ถ้าเราเจอคนจีนแบบนี้เพียงแค่พูดสั้นๆสามคำว่าเหมยหลี่เมาแปลว่าไร้มารยาทเขาก็จุกแทบตายละครับอันดับที่สามที่ผ่านๆมาไทยเรามีข่าวโจรไปลักตัดสายไฟถูกช็อตกรอบนอกนุ่มในดับอนาถนับครั้งไม่ถ้วนมีไปตัดลักสายสลิงถูกโคมไฟยักษ์หล่นลงมาทับร่างฉีกแบบ Final Destination และล่าสุดมีโจรไปลักตัดหม้อแปลงถูกช็อตจนระเบิดแต่รอดเมื่อวันที่สามตุลาคมปีสองพันยี่สิบสองที่บางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราชาวบ้านแถวนั้นไปพบชายอายุสามสิบสี่ปีนั่งบาดเจ็บเลือดท่วมถามไหวไหมไปทำอะไรมา บอกมาเก็บของเก่าแล้วทำไมถึงถูกหม้อแปลงระเบิดใส่ดูมึนๆถามหม้อแปลงอะไรเอ้าแล้วเราโดนอะไรล่ะไม่รู้ทำมึนหรือมึนจริงปรากฏว่าเขาแอบปีนเข้าไปในโรงงานร้างเพื่อลักตัดขโมยสายไฟไปขายแล้วเล่นไปตัดหม้อแปลงซึ่งโรงงานร้างก็จริงแต่ไฟยังวิ่งอยู่ถูกช็อตระเบิดใส่หน้ากระเด็นตกลงมาขาลงหัวดันไปฟาดกับขอบกำแพงซ้ำอาการสาหัสมีแผลเปิดขนาดใหญ่บนขมับซ้ายมือและแขนไหม้เกรียมเนื้อหลุดไปบางส่วนสภาพทั้งตัวกึ่งสุกกึ่งดิบกู้ภัยต้องเอาบันไดปีนกำแพงจากโรงงานข้างๆเพื่อเข้าไปช่วยปฐมพยาบาลก่อนคนเจ็บอ้างกับตำรวจว่ามาหาของเก่าเฉยๆแต่ที่เกิดเหตุมีครีมตัดสายไฟแถมสายไฟก็มีรอยถูกตัดลุงวัยเจ็ดสิบปีที่เฝ้าโรงงานร้างบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกและคนนี้ก็ไม่ใช่คนแรกเกิดขึ้นบ่อยแล้วแทบจะหมดโรงงานอยู่ละวันนั้นตอนสี่ทุ่มก็ไม่รู้หรอกว่ามีคนมาแอบตัดสายไฟรู้อีกทีหม้อแปลงระเบิดตู้มและมีเสียงคนร้องขอความช่วยเหลือก็เลยจับได้คาหนังคาเขาคนเจ็บก็ยังดึงดันว่ามาหาของเก่าขายชาวบ้านสวนใครเข้ามาหาของเก่ามืดๆค่ำๆแบบนี้สารภาพไปตรงๆเหอะพี่แกก็ตอบครับโดนไปซะขนาดนี้ตำรวจเก็บหลักฐานไว้หมดแล้วแต่ต้องรักษาเขาให้หายก่อนดำเนินคดีมาหาของเก่าเกือบได้กลับบ้านเก่าอันดับที่สองเราต่างรู้ว่า AirPods นั้นราคาแพงขึ้นอยู่กับรุ่นถ้ารุ่นแรกก็ล่อไป ห้าพัน แล้วรุ่นสองรุ่นสามก็ หกถึงแปดพัน บาทถ้ารุ่นโปรก็แตะหมื่นถ้าเราสามารถซื้ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในราคาที่ถูกกว่าปกติได้ สองถึงสามร้อย บาทของแท้มีประกันศูนย์เอาไหมและมันก็คือสิ่งที่พี่คนนี้เอาไปโพสต์ขายลง Facebook Marketplace มีคนติดต่อขอซื้อตกลงนัดรับของแถวหน้าบ้านคนขายขับเบนซ์มาเลยเดินลงมาซื้อไม่มีต่อรองรับเงินยื่น AirPods ให้เสร็จสรรพก่อนผู้ซื้อจะเดินกลับขึ้นรถไปทุกอย่างดูปกติดีแต่มันไม่เพราะแบงค์ที่เขาให้เป็นแบงค์ปลอมครับแบงค์ยี่สิบห้าดอลลาร์สี่ใบอเมริกาไม่เคยมีแบงค์ยี่สิบห้าดอลลาร์ครับชายผู้เคราะห์ร้ายรู้ตัวว่าถูกหลอกแล้วพยายามจะกลับไปคุยกับคนขับเบนซ์แต่เหมือนเขาจะหนีเจตนาโกงกันนี่ว่ารีบวิ่งไปกระชากประตูฝั่งคนขับคนขับก็พยายามถอยหนีสุดชีวิตแต่ไม่ดูตาม้าตาเรือประตูฝั่งคนขับโต้ลมกลางออกฟาดเข้ากับเสาไฟเต็มๆและไหลไปกระแทกกับต้นไม้ต่ออีกทีคนขายช็อกเห็นท่าไม่ดีรีบวิ่งกลับบ้านกลัวว่าคนขับเบนซ์จะชนคนขับก็ดูออกแหละว่าช็อกเหมือนกันจอดนิ่งอยู่สักพักก่อนได้สติรีบขับหนีไปประมาณห้าสิบเมตรหยุดรถพยายามเอื้อมดึงประตูปิดแต่ประตูมันเบี้ยวพังกลับด้านไปแล้วดึงยังไงก็ปิดไม่ได้จำใจต้องขับรถไปทั้งที่ประตูเปิดคาไว้อย่างนั้นไม่มีรายงานว่าเขาไปถูกพบเห็นที่ไหนต่อหรือถูกจับกุมไหมผู้เคราะห์ร้ายถูกหลอกเอา AirPods ไปราคาหนึ่งร้อยแปดสิบดอลลาร์หรือประมาณ หก พันห้าร้อย บาท แต่ประตู Mercedes-Benz ไม่รู้กี่แสน คือไม่ต้องเรียนจบบริหารก็น่าจะรู้ว่ามันไม่คุ้ม ผู้ชมท่านใดเป็นช่าง ลองช่วยกันประเมินราคาเล่นๆหน่อย อยากรู้ว่าซ่อมขั้นต่ำเท่าไหร่ เชื่อไหมว่าชายผู้เคราะห์ร้ายไม่ได้ไปแจ้งความเอาผิด แต่ขอคลิปกล้องวงจรปิดเพื่อนบ้านมาอัพลง YouTube มีแต่คนแห่ไปถามว่าทำไมไม่เอาเรื่อง เขาบอกแค่นี้ยังสะใจไม่พออีกเหรอ ไม่รู้ว่ารถเขาจริงหรือเปล่า แต่น่าจะขโมยมา ขับเบนซ์แต่ไม่มีปัญญาซื้อ AirPods เนี่ยนะ กลัวว่าแจ้งความไปแล้วมันจะไปแจ้งทนายมาเรียกร้องค่าเสียหายประตูมันอีกเลยปล่อยๆไป ยังไงก็กรรมตามสนองแล้ว อันดับที่หนึ่งที่ผ่านๆมาตำรวจอินเดียปราบปรามพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ แค่จับไปลงบันทึกประจำวันขังหนึ่งวันแล้วก็ปล่อยตัวไป คนพวกนี้ก็เลยไม่เข็ดและหวนกลับสู่วงการเยอะมากๆ หลักๆเขาจะไปเล่นข้อหาหนักยึดทรัพย์อายัดบัญชีติดคุกหัวโตก็แค่พวกตัวใหญ่ๆที่เป็นนายทุนแก๊ง ซึ่งเอาจริงๆก็จับหรือตามตัวไม่ค่อยจะได้ เลยทำให้ปัญหามันยืดเยื้อ ในเมื่อพวกมันไม่เข็ดก็เอาให้แม่งไม่มีที่ยืนในสังคมไปเลย กับช่องแก้เผ็ดพวกสแกมเมอร์ที่มีชื่อว่า Scam Baiter ที่ผ่านมาเขาถูก scam โดยคนคนนี้ที่มีชื่อว่าซุยจอย ทำทีเป็นพนักงานธนาคารมาหลอกเงิน แต่เขาไม่ใช่เหยื่อ เป็นแฮกเกอร์ที่ใช้ตัวเองเป็นเหยื่อล่อเฉยๆ ย้อนเจาะกลับเข้าไปในคอมของสแกมเมอร์เห็นหน้าผ่านเว็บแคม แต่มันไม่มากพอ เขาเจาะเข้าเครื่องไปขโมยรูปถ่ายส่วนตัวเลยเจอข้อมูลบัตรประชาชน ใบขับขี่ที่อยู่จริงตามบิลค่าไฟ เลขบัตรเครดิตทั้งหน้าและหลัง ประวัติการรักษาโรงพยาบาล เบอร์ประกันสังคม เลขประจำตัวผู้เสียภาษีอากร ยันเบอร์โทรส่วนตัว และที่เจ๋งก็คือ สแกมเมอร์ท่านนี้เก็บสลิปรายละเอียดประวัติที่เขาโกงไว้ทั้งหมดในอดีต แค่เพียงปีเดียวที่ผ่านมา เขาหลอกคนไปได้ทั้งหมด หกแสน ดอลลาร์ หรือประมาณ ยี่สิบเอ็ด ล้านบาท นั่งหลอกคนแบบ work from home ชิลมากๆ มีเงินเดือนให้แถมค่า incentive ค่าโกงได้ คุยกันผ่าน Telegram ตรวจสอบตำแหน่ง ไอ พี รู้ว่าเขาอยู่ในโคคัตตาอินเดีย ใช้เวลาอยู่หนึ่งอาทิตย์ นัดวันขึ้นป้ายติดต่อลงโฆษณาใช้งบไป สามพันห้าร้อย ดอลลาร์ หรือ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท เพื่อเอาหน้าใครสักคนไปประจานขึ้นป้ายขนาด ห้าจุดห้า คูณ สองจุดสี่ เมตร ผู้ชมช่องเขาก็ช่วยกัน donate สามัคคีมากเมื่อถึงเรื่องถมถุย ทำ Photoshop ป้ายส่งให้กับบริษัทไปติดตั้ง เขียนว่า I am a scammer ผมคือพวก scammer Why don't arrest me ทำไมไม่มาจับตุล่ะส่วน footer สองบรรทัดล่างใส่ที่อยู่พร้อมเบอร์โทรจริง ประกาศให้ละแวกที่เขาอยู่อาศัยรู้ไปเลย กลัวว่าพี่ซุยจอยจะไม่เห็น วิดีโอคอลไปหา โชว์ว่าป้ายอยู่สี่แยกไหน และโชว์ artwork ตัวใหญ่ๆเต็มๆ เฮ้ย นายได้ยินฉันปะ ทำไมถึง scam คนอื่น นายไม่ต้องพูดอะไรก็ได้ แต่ฉันรู้ว่านายได้ยินฉัน ถึงกับรีบหาอะไรปิดเว็บแคมและออฟไลน์ทันที น่าจะเก็บข้าวเก็บของเตรียมเผ่นอย่างแน่นอน แค่เอาไปประจานลงเฟซก็ว่าหนักแล้ว พี่แกเล่นเอาขึ้นป้ายโฆษณาเลย ไม่มีที่ยืนจริงๆ ไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ไหน โดนแบบนี้ไปถ้ายังไม่เข็ดอีกก็คงหน้าด้านระดับเก้า พัน คุณแม่ขี้ระหวาดระแวง เอะใจว่าลูกชายกับสามีของเธอชอบโกหก เผอิญไปเห็นโฆษณาเครื่องจับเท็จที่จะร้องแอดทุกครั้งที่มีใครโกหก เลยแอบซื้อมาติดตั้งที่บ้านก่อนที่ลูกชายจะลงมาเห็นและสามีกลับมาบ้าน ตกเย็นหลังทุกคนกินข้าวเสร็จ แม่ก็เริ่มทดสอบเครื่องจับเท็จด้วยการถามลูกว่าวันนี้อยู่ในห้องทำอะไรบ้าง ลูกชายตอบนอนดู Netflix โอเค ผมแอบดูหนังผู้ใหญ่ พ่อได้ยินแบบนั้นก็เลยพูดว่าสมัยพ่ออายุเท่าลูกนะ พ่อไม่เคยแอบดูหนังผู้ใหญ่เลย แม่สวนกลับขึ้นมาว่า เฮ้อ เหมือนพ่อลูกกันไม่มีผิด อย่าเห็นคลิปนี้คนเดียว แชร์ความปวดตับเหล่านี้ให้เพื่อนๆของคุณดู กด Like เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป กด sub และติกกระดิ่งจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ทุกวันพฤหัสกับวันเสาร์ สนับสนุนพวกเราได้ด้วยปุ่ม Super Thanks หรือสมัครสมาชิกแค่เพียงเดือนละ ยี่สิบ บาท ได้ดูทันทีที่เสร็จไม่จำเป็นต้องรอ พบกันอีกใน part หน้า ไม่มีอะไรดู Thai Can Doo สวัสดีครับ